เฮ้ยกูอยากขึ้นฮอว่ะ
เอ้ยเนี่ยแม่งงี้แหละหากูไม่เจอหรอก
เดี๋ยวก็เหมือนคราวที่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยตายหมู่ เฮ้ยตำรวจมาชนะนะเว้ย
เออกูรู้แล้วถ้าวางกันหมดสักอย่าง
เอ้ย โอ้โห อุ้ย
โหมัว ไปถือมีดอยู่
กูก็ถือมีดอยู่นะ
ตายเลย
วางระเบิดสักอย่างกลัวอะไร
เดี๋ยวมึงพูดอย่างเงี้ยแล้วมึงก็ตาย
อ้าว
อ้าว กูกำลังจะวางระเบิดแล้วไอ้เหี้ยไม่ให้โอกาสกูบ้างเลย
กูก็กำลังจะวางระเบิดเลย
All right, let's move out.
ไม่ได้สั้นแหละรู้เรื่องเลย
แค่สี่คนก็มันได้
ไอ้เหี้ยบอก ตรงนี้แหละพอเดินพอโดดมัน
เชื่อ
ไอ้นัดโผล่มาเลย
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ๋อไม่ใช่ เฮ้ยมึงมั่นใจไปตรงนี้เหรอ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว กาดมั่วกูโอ้ยโอ้ย นี่เขาโหดจริงอะ
มดมดมดทางนี้มดมดไปไหนอะมดมด
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งวางดิ เฮ้ยไปบีไปบีเฮ้ย ไม่ทันแล้ว
หยิบปืนยิงแม่งเลย
เฮ้ย
Okay, let's go.
เฮ้ยไปบีไปบี
เออไปบีไปบี
เฮ้ย ไปบีกูบอกให้มึงไปบี
ไปบี ไปบีมึงเดินไปเออย่างเพื่อ
บอกให้มึงไปบี ไปแล้วหนึ่ง
อ้าว มดที่เดิมเลย
go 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 one three one three เฮ้ย เดี๋ยวกูคุมกันให้ ไม่ใช่กูตายก่อนนะ โอ้ยโอ้ยเฮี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 ย ตายตายกูตายกูตาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือไว้ก่อนโอ้ย โอ้
มึงจะเปลี่ยนเป็นมีดทำไม
ก็กูถือระเบิดอยู่แล้วมันกดเปลี่ยนปืนไม่ได้โอ้ยหมุนผิดด้านไปเหมือนเดิมเลย
ไอ้ไปบี บอก
มีอะไร
บอกให้มึงไปบีหลายรอบแล้วมึงก็ตาย มึงก็ไปเออยู่นั่นแหละ อ้าวไอ้เจชิบหายชั่วทีอะเหลือกูคนเดียวไอ้ถ้ากูยิ่งไม่เก่งเดี๋ยวด้วย
คราวนี้ตาย
งั้นลงไปดูดี
กูไม่วางก็ได้ กูไม่วางไอ้ชั่วโมงเวลาหมดเนี่ย
เฮ้ยได้ไงมดไอ้มดไอ้มดอยู่ตรงนั้นไอ้นัทไอ้นัท อยู่ข้างหลังมึงไปยิง
ปล่อยปล่อยปล่อย โอ้ยเชี่ยไม่บอกกู
บอกข้างหลัง บอกว่ามันอยู่ข้างหลัง
กูคิดว่าแม่งไม่อยู่ไอ้เหี้ยกูคิดว่าแม่งเดินไปแล้ว
Okay, let's go.
ไป A ไป A เอ้ยไป B ดีกว่าไป B ดีกว่า
มึงจะไปบอกทำไมแล้ว
<laughs>
ตาติดติดชิบหายละ
เจอชิบหายละ
น้องนกไป ลงไปเลย มึงต้องเป็นหน่วยกล้าตาย
อ้าวบีบอ
นัดมาแล้ว
ไปหนึ่ง
เฮ้ยมดมา
โมจะไหนวะ
มดตายมดแม่งเดินต่อเลย
โอ้ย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 หาไม่เจอ ที่ไหนวะ
แต่ที่สุดก็ชนะหลังจากที่ปล่อยชนะมาสามตา เฮ้ย
เนี่ยบอกแล้วอย่าให้กูเอาจริง กูบอกตอนไหนวะ
ในที่สุดมึงก็ได้ยิงคนสักที ไป ไปเหมือนเดิม
อีฟิล์มกูไปช่วยแล้ว
ไอ้โมดอยู่ตรงนั้นแหละเว้ย
ไม่อยู่ไม่อยู่
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วกูไปเลยเนี่ย
ข้างหลังน่ะ
กูไปแล้วไอ้เหี้ย ตรงไหนวะ กูว่าข้างหลังแม่งก็มาข้างหลังกูจริงๆกูเสียวหลังไปหมดแล้วไอ้เหี้ยเดินชิดกำแพงแม่ง กูไปแล้วเว้ย กูเดินชิดกำแพงกูกู
เชื่อกูว่าแม่ง
กูไม่กล้าหันไปไหนแล้วไอ้เหี้ย
ลงไปบี อย่าให้มันชนะวะมึงลงไปบีอ่ะอย่างเดียวเลยเชื่อกูมันชนะแน่นอน ย่องหน่อยดีเฮีย
กูได้ยินเสียงว่ะ
นั่นแหละมันมาทางเออทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
จะเอ๋ เฮ้ย
นี่
โอ้ยเชี่ยตายห่าเลย
กูตกใจเปลี่ยน
มึงดูหน้าตาแม่งดิ
All right, let's move out.
ไอ้เฮียมึงยังไงก็ตายเว้ยไอ้เฮียนั้นแม่งมายิงหลังมึงพอดีด้วย มึงย่องย่องหน่อยก็ดีนะ
ย่อง โอ้ยนิ้วล็อกนิ้วล็อกนิ้วล็อกกูไม่กูไม่ย่องแล้วไอ้เหี้ย
นี่ล็อกแบบเขย่าหัวเลยฮะ
เชื่อคือวะ นี่เสียงเสียว
เออเดี๋ยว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  เอ้ยเมื่อกี้ใครมันเดินผ่านหน้าเราไป
Bomb has been planted.
อะไรว่าแล้ว
สวยแล้ว สวยแล้ว
มองอะไรมาเหมือนเดิม
อ่า
เอ้าทางนี้มันทางตัน
เออ
จะมาทำไม
ใครมันเข้าไปแล้ว
ไหนเกือบตายแล้วเว้ย
นั้นเราด้วยนั้นเรามาเอ้าไปเลยไปเลยไปเลย
มามานั้นแหละมาข้างหลังมาข้างหลัง เฮ้ยมึงไปทางนู้นมึงมาดักหาตรงนี้เนี่ย
เขียว ถ้าแม่งหมดเวลามันแก้แล้วค่อยยิงโอ้ยโอ้ย
นักโก้นักโก้
เจ็ด หก โอ้ยทัน
ผ่านนะเฮียเอ้ยแม่งเสือกกูตอนเจ็ดวิเฮ้ยยัดอยู่กับแขน
Bomb defused.
มึง